ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คีนถึงกับมองบน โซชาอวยมาร์กซิยาวถ้าท็อปฟอร์มใครก็เอาไม่อยู่ โอเลกุน่าโซชาอดีตดาวยิงและผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชมอองโตนี่มาร์กซิยาวอดีตลูกทีมว่าเป็นคนที่เก่งจนคู่แข่งไม่สามารถรับมือได้หากวันนั้นท็อปฟอร์ม มาร์กซิยาวเคยมีช่วงที่ทำผลงานได้โดดเด่นกับแมนยูไนเต็ดโดยเฉพาะฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ที่ทำได้ 23 ประตูจากการลงเล่น 48 นัดในทุกรายการ ซึ่งนั่นถือเป็นฤดูกาลที่ 5 ของเขากับทีม และกุนซือในตอนนั้นก็คือโซชาด้วย อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นดาวเตะชาวฝรั่งเศสก็ฟอร์มตกอย่างหนักจนไม่เคยมีฤดูกาลไหนเลย ที่ยิงได้แต่เลข 2 หลักจนสุดท้ายหมดสัญญากับทีมในช่วงซัมเมอร์ปี 2024 ล่าสุดโซชาไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ Stick to Football ของช่อง YouTube The Overlap ที่มีอดีตแข้งชื่อดังหลายคนเป็นพิธีกรอย่างเช่น รอยคีน แกรี่เนวิล พอลสโค และเอียนไรท์ ซึ่งช่วงหนึ่งเนวิลพูดถึงเรื่องที่ว่าในยุคของโซชานั้น มาร์คซิยาวทำประตูได้น้อยกว่ามาคัสแรดฟอร์ดเพียงแค่ 6 ลูกเท่านั้น หลังจากนั้นเนวิลก็ถามโซชาว่าคิดยังไงเกี่ยวกับแรดฟอร์ดและอดีตหัวหอกคนดังก็ตอบว่าเขาเป็นคนที่เก่งมากๆ ถ้าวันไหนเขาท็อปฟอร์มแล้วนะมันก็ไม่มีใครต่อกรกับเขาได้เลย ด้านคีนมองบนตั้งแต่ตอนที่เนวิลเปิดปากถามโซชาแล้ว เพราะที่ผ่านมาเขามักจะตำหนิมาร์คซิยาวอยู่บ่อยๆ และพอได้ยินอีกฝ่ายผู้ชมดาวเตะชาวฝรั่งเศสแล้วนั้น คีนก็ถึงกับส่ายหัวเลย ทั้งนี้เนวิลหันไปถามคีนกลางรายการด้วยว่าคิดยังไงกับมาร์คซิยาว และเจ้าตัวก็ตอบว่านั่นไม่ใช่เรื่องดีหรอก คือถ้าเกิดโอเล่บอกว่าในวันที่ท็อปฟอร์มมันก็แปลว่ามันมีวันแบบนั้นไม่มากนัก พอได้ยินแบบนั้นโซชาก็ยังพยายามปกป้องอดีตลูกทีมด้วยการบอกว่าแต่พวกเขาเล่นร่วมกันได้ดีเลยนะ เขากับมาคัสช่วยให้เราเป็นอันดับ 2 ของลีกได้ฤดูกาล 2020-2021 เพียงแต่ตอนนั้นทุกคนต่างก็อยากยืนเป็นแนวรุกด้านในฝั่งซ้ายกันหมด ไม่ว่าจะเป็นเขามาคัสหรือปอป็อกบา คำพูดของโซชาทำให้คีนตอบแบบตัดบทว่าก็แค่ความคิดเห็นของแต่ละคนนะ โอเล่ไม่มีปัญหาหรอก สมาคมฟุตบอลสโลวีเนียแถลงการหลังรับผลรายงานเรื่องอาการบาดเจ็บของเบนจามินเชสโกกองหน้าตัวเก่งที่ต้องหลุดจากทีมจากการทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนนี้ หัวหอกวัย 22 ปีถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ทีมบุกไปเสมอสเปอร์ 2-2 แต่มีอาการบาดเจ็บ ซึ่งแม้ทางปีศาจแดงจะยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการ แต่ทางรูเบน อโมริมเผยว่าเป็นปัญหาที่หัวเข่าก่อนหน้านี้ทางมัตยาร์ดเค้กเทรนเนอร์สโลวีเนียได้ออกมากล่าวหายูไนเต็ดว่าปิดบังข้อมูลความฟิตของนักเตะด้วยความไม่พอใจที่แพทย์ประจำทีมไม่สามารถตรวจร่างกายเขาได้ แต่ล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลได้ออกแถลงการยืนยันว่าได้รับเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว ทีมแพทย์ของสโลวีเนียได้รับเอกสารทางการแพทย์ฉบับสมบูรณ์เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเบนจามินเชสโกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วหลังจากได้รับบาดเจ็บเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งรวมถึงผลการตรวจต่างๆโฆษกสโลวีเนียกล่าว น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บนี้ทำให้ยังไม่สามารถเข้าร่วมการซ้อมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าสโมสรมีแผนที่จะเข้ารับการตรวจเพิ่มเติมและเริ่มต้นการรักษาดังนั้นเบนจามินจึงไม่สามารถเข้าร่วมทีมชาติในครั้งนี้ได้ เราขออวยพรให้เบนจามินฟื้นตัวโดยเร็วและกลับมาลงสนามได้โดยเร็วที่สุดสำหรับสโลวีเนียที่อยู่ในกลุ่ม B มีแค่ 3 คะแนนจาก 4 เกมอยู่อันดับ 3 หมดโอกาสเป็นแชมป์กลุ่มแล้วโดยเจอกับโคโซโวทีมอันดับ 2 ที่มี 7 แต้มในวันเสาร์นี้ซึ่งพวกเขาต้องการชัยชนะสถานเดียวเท่านั้นค่อยไปลุ้นต่อเกมสุดท้ายในการเจอกับสวีเดน ตำรวจรวบแฟนบอลวัย 19 ปากพล่อยเหยียดเมาส์ชายวัย 19 ปีถูกจับกุมในข้อหาต้องสงสัยว่าใช้คำพูดล่วงละเมิดทางวาจาต่อเมสันเมาส์กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระหว่างการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนัดที่บุกไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ตำรวจนครบาลยืนยันว่าบุคคลดังกล่าวซึ่งเป็นผู้ชมในสนามท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมถูกเจ้าหน้าที่นำตัวออกจากสนามหลังมีพนักงานคนหนึ่งได้ยินการใช้ถ้อยคำที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นการเหยียดหยามและได้รายงานเรื่องนี้ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ แฟนบอลรายนี้ถูกจับกุมเมื่อวันเสาร์ในข้อหาต้องสงสัยว่าจงใจก่อให้เกิดการล่วงละเมิดความตื่นตระหนกหรือความทุกข์ใจและได้รับการประกันตัวเพื่อรอการสอบสวนเพิ่มเติมซึ่งขณะนี้คดีดังกล่าวยังอยู่ระหว่างการดำเนินการ เมสันเมาส์ซึ่งไม่ได้รับทราบถึงเหตุการณ์การล่วงละเมิดดังกล่าวได้ลงเล่นเป็นเวลา 19 นาทีในเกมที่เสมอกัน 2-2 โดยถูกเปลี่ยนตัวลงแทนมาตูดกุนย่าในขณะที่สกอร์นำอยู่ 1-0 ขณะที่สเปอร์ได้ระบุว่าสโมสรให้การสนับสนุนการสอบสวนของตำรวจอย่างเต็มที่และจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดที่สุดกับผู้สนับสนุนรายใดก็ตามที่พบว่าใช้ภาษาที่มีการเลือกปฏิบัติ สโมสรรับทราบว่ามีผู้สนับสนุนรายหนึ่งถูกจับกุมในข้อหาต้องสงสัยว่าใช้คำพูดล่วงละเมิดผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแถลงการระบุก่อนการแข่งขันผู้ถือตั๋วทุกคนได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับเพลงเชียร์ที่มีลักษณะเหยียดหยามโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเหยียดกลุ่มรักร่วมเพศ ทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็เคยออกแถลงการเพื่อจัดการกับเพลงเชียร์ที่ก้าวร้าวโดยเฉพาะเพลงที่พุ่งเป้าไปที่ผู้เล่นจากเชลซีสโมสรเก่าของเมาส์มาก่อนหน้านี้โดยเน้นย้ำนโยบายไม่ยอมให้เกิดการเหยียดหยามทุกรูปแบบหลังจากที่ศาลรับรองแล้วว่าคำสบถที่ใช้เหยียดทีมเชลซีนั้น ถือเป็นการเหยียดเพศทางเลือกสำหรับเมาส์ลงเล่นให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้ว 55 นัดนับตั้งแต่ย้ายจากเชลซีมาร่วมทีมด้วยค่าตัวสูงถึง 60 ล้านปอนด์ในปี 2023 แกรมซูเนสตำนานแข้งลิเวอร์พูลและอดีตกูรูของสกายสปอร์ตเผยว่าตนเองชื่นชอบเวนรูนี่ในฐานะนักวิจารณ์มากกว่าอดีตผู้เล่นรายอื่นๆ แกรมซูเนสยอมรับว่าเขาปิดเสียงนักวิจารณ์บางคนที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลแต่ได้กล่าวชื่นชมเวนรูนี่ที่ผันตัวมาทำงานในวงการโทรทัศน์ ซูเนสทำงานเป็นนักวิจารณ์ให้กับสกายสปอร์ตมานานกว่า 15 ปีก่อนตัดสินใจอำลาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล 2022 ถึง 2023 อดีตแข้งวัย 72 ปีซึ่งเคยเป็นตำนานลิเวอร์พูลในช่วงอาชีพค้าแข้งได้กล่าวชื่นชมการที่รูนี่อดีตดาวเตะแมนยูไนเต็ดและทีมชาติอังกฤษผันตัวมาเป็นนักวิจารณ์ รูนี่กลายเป็นขาประจำในรายการ Highlight Match of the Day ของ BBC ในฤดูกาลนี้หลังมีรายงานว่าเขาเซ็นสัญญามูลค่า 800,000 ปอนด์ต่อปี ดาวยิงสถิติโลกของแมนยูไนเต็ดยังได้แสดงความคิดเห็นในรายการเวนรูนี่โชว์ขณะเดียวกันก็เคยทำงานในรายการแชมเปี้ยนลีกของ Amazon Prime การก้าวเข้าสู่วงการนักวิจารณ์ของรูนี่เกิดขึ้นหลังผลงานช่วงหลังๆในฐานะผู้จัดการทีมไม่สู้ดีนักโดยเขาเคยคุมทีมเบอร์มิงแฮมซิตี้และพลีมัธอากายเป็นระยะเวลาสั้นๆในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ซูเนสยกย่องผลงานของรูนี่ในฐานะนักวิจารณ์จนถึงปัจจุบันโดยตำนานชาวสกอตแลนด์กล่าวถึงสามัญสำนึกและความน่าเชื่อถือของรูนี่ในการวิเคราะห์เกม ในทางตรงกันข้ามซูเนสเปิดเผยว่าเขาต้องลดเสียงลงเมื่อฟังความคิดเห็นของนักวิจารณ์คนอื่นๆ ผมชอบฟังเวลูนี่ในฐานะนักวิจารณ์เพราะเขาพูดจากสามัญสำนึกซูเนสกล่าวกับสกายเบ็ด ถ้าคุณกำลังสร้างทีมแมนยูไนเต็ดตลอดกาลเวลูนี่คือหนึ่งในชื่อแรกๆเขาเป็นนักรบตัวจริง ผมรักเวลูนี่ในฐานะนักเตะและผมชอบฟังเขาพูดเขามีอำนาจผมจึงสามารถฟังเขาได้ส่วนกูรูท่านอื่นๆผมขอเบาเสียงลงหน่อย อนาคตของไมนูและเซิร์กซีขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ Football Therapy โดยบี้เดอะสปา เป็นเรื่องปกติในวงการฟุตบอลสำหรับสโมสรใหญ่ที่มักจะมีการย้ายเข้าย้ายออกคับคั่งไม่เว้นแม้กระทั่งตลาดซื้อขายหน้าหนาวหรือช่วงกลางซีซั่นบางครั้งถ้าไม่จำเป็นจริงๆการเสริมทัพในเดือนมกราคมไม่ใช่เรื่องที่สโมสรใหญ่ต้องการให้เกิดขึ้นเพราะทราบดีว่าเป็นงานยากและค่าตัวในการย้ายทีมมักสูงเกินความเป็นจริง การเสริมทัพไม่ใช่ปัญหาเดียวที่สโมสรใหญ่ต้องเผชิญการย้ายออกก็อาจสร้างปัญหาได้เช่นกัน สโมสรที่มีขนาดทีมใหญ่ย่อมมีผู้เล่นที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในทุกๆฤดูกาลสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอีก 2 เดือนข้างหน้า คอบบี้ไมนูกับโจชัวเซิร์กซีต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงสนามและเรียกฟอร์มเก่งก่อนทัวร์นาเมนต์ใหญ่ ไมนูยังไม่รับโอกาสจากรูเบน อโมริมให้ลงตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่เกมเดียวในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 จาก 7 เกมที่ลงสนามเกิดขึ้นในฐานะตัวสำรองทั้งหมด ด้วยโอกาสที่มีจำกัดจึงส่งผลต่อฟอร์มการเล่นและผลงานเมื่อลงสู่สนามในช่วงท้ายเกมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตามแผนการของอโมริมที่วางเอาไว้ในซีซั่นนี้คู่กองกลางตัวหลักเลือกบรูโน่ แฟร์นันด์กับกาเซมิโร่โดยมีไมนูเป็นตัวเลือกสำรองตำแหน่งแรกและมานูเอล อูการ์เต้เป็นตัวเลือกสำรองตำแหน่งหลัง จาก 11 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกกาเซมิโร่ลงตัวจริงไปแล้ว 9 เกม เปิดช่องให้อูการ์เต้ลงตัวจริง 2 เกม แต่อีกตำแหน่งบรูโน่มีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มาก ลงตัวจริงครบทั้ง 11 เกมทำให้โอกาสของไมนูยังมาไม่ถึง ก่อนที่ตลาดซื้อขายหน้าหนาวเปิดทำการอีกราวๆ 1 เดือนครึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องตัดสินใจล่วงหน้าอย่างรอบคอบ เพราะมีแนวโน้มสูงที่สถานการณ์ในแดนกลางจะไม่เปลี่ยนแปลงไปจนเปลี่ยนปฏิทิน ตามคาดการณ์แล้วน่าจะมีข้อเสนอจากทั้งพรีเมียร์ลีกและต่างแดนและส่วนใหญ่น่าจะเป็นการยืมตัวไมนูในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลนี้ นาโปลีดูจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับไมนู เห็นได้จากความสำเร็จของรุ่นพี่สกอตแม็กโทมิเนที่โชว์ฟอร์มสุดยอด ช่วยทีมครองสกูเดโตซีซั่นที่แล้ว เซิร์กซีเป็นอีกคนที่ต้องการย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเดือนมกราคม สถานการณ์ของเซิร์กซีในทีมของอาโมริมดูแย่กว่าที่เคยเป็นมาภายหลังการย้ายมาของ3ตัวรุก มาตุส กุนญ่า ไบรอัน เอ็มเบอโม และเบนจามิน เชสโก ที่ส่งผลกระทบโดยตรง เซิร์กซีเพิ่งลงสนามไปเพียง 5 เกมเป็นตัวสำรองทั้งหมดแม้กระทั่งเกมอัปยศในคาราบาวครับก็ยังเป็นตัวสำรอง เซิร์กซีอาจย้ายกลับเซลาลีกที่เคยสร้างชื่อกับโบโลญญาโรม่ากลายเป็นทีมเต็งหลังจากแสดงความสนใจแบบออกสื่อ เพราะตำแหน่งศูนย์หน้ากำลังเป็นปัญหาที่เทรนเนอร์จานเปียโร กัสเปรินีต้องการแก้ไขในช่วงกลางซีซั่น เดิมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแผนเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาว แต่หากไมนูและเซิร์กซีพร้อมใจกันย้ายออกไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม แผนการของสโมสรก็ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ